เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโอครับคุณผู้ฟัง แนะนำตัวคุณโอนิดนึง คุณโอเธอเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดานะครับที่ทำงานตามปกติทั่วไปเลย ล่าสุดนี้ก็คือตึกสั่นเหมือนกันนะ แผ่นดินไหวเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับ ช่วงที่เกิดขึ้นครับ มันเป็นช่วงที่คุณโอเธอทำงานอยู่ที่ทำงานเป็น โอ ที ที่ทำงานดึกมากๆ ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์ที่ตัวเธอไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเธอเอง เธอได้รับคำสั่งจากหัวหน้าให้เคลียร์งานโปรเจกต์ด่วน ที่จำเป็นจะต้อง present กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ และด้วยความที่งานมันทั้งด่วนแล้วก็สำคัญมากจริงๆ เธอเองก็เลยไม่อยากจะสะดุดกันตอน present งานลูกค้า คุณโอเธอก็เลยจำใจจะต้องอยู่ทำงานต่อแบบปฏิเสธไม่ได้ ในตอนแรกครับ เธอก็ทำงานอยู่กับเพื่อนในแผนกอีกคนนึงนะ เป็นเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อว่าคุณบี ทั้งสองคนอยู่เคลียร์งานจนดึก แล้วก็ช่วยกันเคลียร์เอกสารในวันพรุ่งนี้ แต่หลังจากทำ โอ ที ไปได้ประมาณ สองชั่วโมงนิดๆมั้ง จู่ๆคุณบีเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากทางโรงพยาบาล แล้วดูเหมือนกับว่าเธอจะตกใจมากด้วยจากสายที่เธอรับ เพราะว่าแฟนของคุณบีประสบอุบัติเหตุรถชนครับ แล้วก็ต้องเข้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลด่วน ตอนที่คุณบีเธอรับสายโทรศัพท์เนี่ย หน้าตาเธอดูตกใจมากเลยนะ เหมือนกับว่าเธอไม่รู้เธอจะทำยังไงต่อดี แฟนก็เข้าโรงพยาบาลงานสำคัญมากๆก็อยู่คามือ และจากที่พยาบาลเขาโทรมาก็คือ แฟนคุณบีเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุหนักครับ จนถึงขั้นหมดสติเลย และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ คุณโอเธอก็เลยบอกคุณบีให้รีบไปดูแฟนที่โรงพยาบาลเถอะ เดี๋ยวตัวเราเองเนี่ยจะเคลียร์งานส่วนที่เหลือเอง โดยที่หลังจากนั้นเธอก็ต้องทำงานต่อคนเดียวจริงๆนะ แต่จริงๆแล้วงานมันก็เหลือไม่เยอะหรอกครับ ซึ่งหลังจากที่คุณบีเธอไปหาแฟนที่โรงพยาบาล เวลามันก็ผ่านไปจนเกือบห้าทุ่มได้มั้ง ในขณะที่คุณโอเธอนั่งทำงานต่อไปเรื่อยๆ บรรยากาศในออฟฟิศมันก็เงียบมากๆ ไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงแอร์ที่ทำงานอยู่เบาๆ แล้วก็เสียงแป้นพิมพ์ที่เธอเคาะเป็นจังหวะไปตามงานที่เธอทำ ไม่นานนัก มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องทำงาน เดินเข้ามาในโซนออฟฟิศที่คุณโอกำลังทำงานอยู่บนชั้นหก ทันทีที่เธอเห็นแบบนี้เนี่ย เธอก็ตกใจนิดหน่อย เพราะว่าเธอไม่คิดครับว่ามันจะมีใครเข้ามาในออฟฟิศเวลานี้ อย่างที่บอกไปตอนนั้นมันห้าทุ่มกว่าแล้วนะ ซึ่งในขณะที่เธอกำลังงงอยู่ ผู้ชายคนนั้นเขาก็แนะนำตัวนะครับว่าเขาชื่อเต้ เป็นช่างที่มาซ่อมบำรุงแอร์ของออฟฟิศ ในตอนนั้นคุณโอเองจากที่เธองงอยู่แล้ว พอได้ยินคำแนะนำตัวแบบนี้เธอก็งงหนักเข้าไปใหญ่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่างแอร์เคยมาซ่อมบำรุงที่ชั้นหกหลายครั้งแล้วนะครับ และคุณโอก็เจอบ่อยด้วย แต่ผู้ชายคนนี้คุณโอเองไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนเลย แล้วโดยปกตินะ ช่างเขาจะมาซ่อมแอร์ในช่วงเวลาทำงานกันครับคุณผู้ฟัง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเกิดว่ามันจะมีการบำรุงรักษา มีการซ่อมแอร์แบบนี้ ทางส่วนกลางเขาจะมีแจ้งล่วงหน้ามาครับ แต่ในวันนี้ในคืนนี้มันไม่มีใครบอกมาก่อนเลยว่าจะมีช่างมาซ่อมแอร์ และที่สำคัญที่สุดของที่สุดเลยก็คือ แอร์มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ทุกอย่างปกติดี มันก็เลยไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ ที่ช่างแอร์ที่ชื่อเต้เขาจะมาซ่อมแอร์อะไรตอนนี้ ซึ่งในตอนนั้นคุณโอเองก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวเธอเห็นว่าช่างเต้เขาก็เข้ามาพร้อมกับอุปกรณ์หลายอย่าง คือเหมือนกับว่าเขามาทำงานจริงๆนะ ไม่ได้มาหลอก คุณโอเองก็เลยปล่อยให้ช่างเขาทำงานของเขาไป ก่อนที่ตัวเธอจะเดินกลับมานั่งทำงานของตัวเองต่อไปเงียบๆ ในใจเธอก็คิดว่าคงไม่นานก็เสร็จแล้ว และเวลามันก็ผ่านไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง จนกระทั่งคุณโอเองเธอทำงานจนเสร็จ เวลาในตอนนั้นครับคุณผู้ฟังน่าจะราวๆเที่ยงคืนได้ พองานคุณโอเสร็จเรียบร้อย ตัวเธอก็หันไปถามช่างเต้ว่าใกล้เสร็จหรือยัง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานหนูเสร็จแล้วนะ แล้วเดี๋ยวหนูจะกลับแล้วด้วย ซึ่งไอ้การที่เธอถามไปแบบนั้นครับ มันก็เป็นเพราะว่าคนที่กลับสุดท้ายจำเป็นจะต้องไปแจ้งรปภ ต้องไปบอกรปภที่ชั้นล่างให้ขึ้นมาล็อกประตู แต่หลังจากที่คุณโอเธอได้คุยกับช่าง ช่างเต้เขาก็บอกว่างานเขายังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเขาจำเป็นจะต้องอยู่ต่อไปอีกนิดนึง เพราะว่าถ้าเขาซ่อมแอร์ไม่เสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้ามีคนขึ้นมาทำงาน แอร์ในออฟฟิศชั้นหกมันจะใช้ไม่ได้นะ ซึ่งพอช่างเขาตอบกลับมาแบบนี้ คุณโอเองก็เลยคิดว่าน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องทำงานต่ออยู่แล้ว และจากที่สังเกตก่อนหน้านี้นะ ช่างเต้เขาทำงานจริงๆ คือมีการรื้อ มีการถอดประกอบ มีการฉีดน้ำล้างอะไรสักอย่างหนึ่งในช่องแอร์ คุณโอเธอคิดว่าปล่อยให้ช่างเขาทำไปแล้วกัน ก่อนที่เธอจะบอกช่างเต้ไป ว่าถ้าพี่ทำเสร็จแล้วให้ลงไปแจ้งรปภขึ้นมาปิดประตูเหล็กด้วย โดยหลังจากที่คุณโอเธอพูดจบ ช่างเต้เขาก็รับปากก่อนที่คุณโอจะกลับบ้านทันที ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ ตอนที่คุณโอเข้ามาทำงานตอนเช้าปกติ เธอก็ขับรถไปจอดในลานจอดรถของออฟฟิศนะ ก่อนที่จะเจอพี่รปภยืนอยู่ตรงหน้าประตู พอหันมาเจอพี่เขา พี่เขาก็ทำท่าเหมือนจะตำหนิหน่อยๆ พร้อมกับพูดขึ้นมาเปรยๆ ว่าเมื่อวานกลับบ้านแล้วทำไมไม่บอกพี่เนี่ย ออฟฟิศของหนูไม่ได้ล็อกเหล็กนะ แล้วถ้าเจ้านายมาเห็นจะมีปัญหาเอา ซึ่งทันทีที่คุณโอเธอได้ยินแบบนั้นครับ เธอก็กำลังจะอธิบายเลย ว่าช่างแอร์เขาทำงานอยู่ แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรเลยนะครับ พี่รปภก็หันไปเห็นรถอีกคันหนึ่งที่กำลังจะเข้าซองจอดพอดี และรถคันนั้นเนี่ยดันเป็นรถของเจ้านายคุณโอด้วย พี่รปภเขาก็เลยไม่รอฟัง เขารีบเดินไปหารถคันนั้นก่อนที่จะโบกรถให้เจ้านายคุณโอ โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ครับคุณโอเธอก็ทำอะไรไม่ได้ในใจตอนนั้นเธอก็ยังคงหงุดหงิดอยู่เลยคิดถึงแต่ช่างเต้ที่ตัวเธอเองอุตส่าห์บอกให้บอกรปภ.ก่อนกลับ แต่พี่เขาก็ดันไม่ทำตามคำพูดคำสั่งอะไรเลยจนตัวเธอเองต้องมาโดนตำหนิแบบนี้ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอ ในช่วงเช้าของวันนั้นครับเธอไม่อยากจะเถียงอะไรกับพี่รปภ.เขามากนะไม่อยากจะอธิบายอะไรไปมากกว่านี้แล้วด้วยเธอก็เลยเดินออกมาจากลานจอดรถแล้วก็เข้าออฟฟิศมาทำงานปกติ พอเปิดประตูเข้าออฟฟิศไปเธอก็เจอคุณบีนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ทักทายกันก่อนที่คุณโอเธอจะเล่าเรื่องของช่างแอร์เมื่อคืนให้คุณบีฟังด้วย โดยหลังจากที่คุยกันพักหนึ่งมันก็ถึงเวลาที่จะต้องไป present งานกับลูกค้าโชคดีนะครับที่วันนั้นงานมันผ่านการอนุมัติไปได้ด้วยดีจนคุณโอกับคุณบีก็โล่งไประดับหนึ่งแต่ความหนักใจที่ตามมาก็คือลูกค้าเขาอยากได้ข้อมูลบางส่วนจากโปรเจกต์นั้นเพิ่มซึ่งก็แน่นอนครับคุณบีกับคุณโอก็จำเป็นจะต้องอยู่ดึกอีกแล้วในคืนวันนั้นแต่คราวนี้เนี่ยคุณโอเธอไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวแล้วนะเพราะว่าอาการของแฟนคุณบีปลอดภัยแล้วในคืนวันนี้ที่ทำ โอ ที คุณบีก็น่าจะอยู่ทำงานด้วยได้ตามปกติ หลังจากนั้นครับพอเวลาผ่านไปจนถึงเวลาทำ โอ ที ขึ้นมาจริงๆพนักงานคนอื่นๆในออฟฟิศก็ทยอยกลับกันหมดเหลือเพียงแค่คุณโอกับคุณบีเนี่ยแหละที่ยังคงนั่งทำงานกันต่อ ในช่วงแรกของการทำงาน โอ ที ในคืนวันนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ฟังไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงแป้นพิมพ์กับเสียงแอร์ที่ทำงานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกอย่างในออฟฟิศมันเงียบเกินไปแต่แล้วจู่ๆท่ามกลางความเงียบมันก็มีเสียงฝีเท้าของคนคนหนึ่งเดินตรงเข้ามายังออฟฟิศ สรุปแล้วเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นก็คือช่างเต้ช่างแอร์คนเดิมเลยซึ่งทันทีที่คุณโอเห็นหน้าพี่เขาปุ๊บตัวเธอเองก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาในใจทันทีตัวเธอเก็บอารมณ์ไม่อยู่เลยนะครับตำหนิพี่เขาไปทันทีที่เจอหน้ากัน ว่าเมื่อวานทำไมพี่ไม่ยอมบอกพี่รปภ.ให้มาล็อกประตูเหล็ก คุณโอเธอพูดไปแค่นั้นนะครับพอพูดจบปุ๊บพี่ช่างเขาก็ก้มหน้าก้มตาแล้วก็ผงกหัวขอโทษเหมือนกับว่าพี่เขายอมรับผิดแล้วก็ไม่กล้าสู้หน้าคุณโอเลย ซึ่งพอพี่เขาทำแบบนั้นเสร็จความรู้สึกของคุณโอเองก็โกรธไม่ลงเหมือนกันคิดไปคิดมาก็คือไม่อยากจะใส่ใจอะไรมากนะครับเธอก็เลยตัดสินใจปล่อยผ่านไปเลยดีกว่าเพราะว่าบางทีคนเรามันพลาดกันได้ และส่วนคุณโอเองในตอนนั้นเธอก็ไม่ได้อยากอะไรมากครับอยากจะทำงานของตัวเองให้เสร็จแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนก็พอ ซึ่งหลังจากนั้นคุณโอเองเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะปล่อยให้พี่เขาทำงานซ่อมแอร์ไปตามปกติ แต่ในระหว่างที่เธอกำลังนั่งทำงานไปเรื่อยๆ มันก็มีบ้างครับบางทีที่เธอหันไปมอง โดยที่ไม่นานหลังจากนั้น จู่ๆมันก็มีเสียงร้องแปลกๆดังขึ้นมาจากทางที่ช่างเต้ยืนอยู่ และพอคุณโอหันหน้าไปตามเสียง ตัวเธอเองก็เห็นช่างเต้กำลังยืนอยู่บนบันไดใกล้ๆกับแอร์ที่เขากำลังซ่อมอยู่ แต่ท่าทางของช่างเขามันไม่ใช่ท่าทางปกติเลย คือเหมือนกับว่าหน้าเขาซีดๆ แล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนกำลังจะล้มตัวเอนไปเอนมา เหมือนคนกำลังเวียนหัวกำลังจะหน้ามืดหมดสตินั่นแหละ และหลังจากนั้นเพียงแค่เสี้ยววินาที ช่างเต้เขาก็หงายหลังล้มลงมาเสียงดังโครมใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นคุณโอเองก็ตกใจ ในจังหวะนั้นครับ พอได้ยินเสียงใช่ไหม คุณโอกับคุณบีก็ลุกขึ้นจากโต๊ะไปดูพี่เขาทันที คุณบีเธอถามไปว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็เห็นว่าดูเหมือนกับว่าช่างเขาดูเหมือนจะหมดสติไป ช่างเต้เขานอนนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนที่คุณโอกับคุณบีจะมองหน้ากัน คือไม่รู้ครับว่าจะเอายังไงต่อดี ในตอนนั้นเนี่ยมันยังคงมีความรู้สึกตกใจอยู่ในหัว ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลย แต่พอสักพักหนึ่งพอเริ่มได้สติ คุณโอเองเธอก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมา แล้วก็กดค้นหาเบอร์ฉุกเฉิน ก่อนจะกดเรียกรถพยาบาล ในตอนนั้นเธอคิดในใจนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องรีบช่วยพี่เขาให้เร็วที่สุด โดยในระหว่างนั้นคุณบีที่อยู่ข้างๆเธอก็พยายามเช็คชีพจร ก่อนที่คุณบีเธอจะเงยหน้าขึ้นมาและทำท่าทางตกใจ พร้อมกับบอกคุณโอ ว่าตอนนี้ช่างเต้ไม่มีชีพจรแล้ว คุณโอในตอนนั้นเธอพยายามเรียกรถพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่าเบอร์ที่โทรไปเนี่ยมันดันกลับติดต่อไม่ได้เลย ครั้งแรกที่โทรไปมันเหมือนจะมีคนรับสายนะครับ แต่พอรอสายไปพักหนึ่ง สายมันก็ตัดไปแบบดื้อๆ จนคุณโอเองเธอต้องพยายามโทรใหม่อีกครั้ง โทรแล้วโทรเล่าแต่โทรยังไงก็โทรไม่ติด คือมันเหมือนไม่มีสัญญาณนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย ซึ่งตัวเธอเองก็แปลกใจเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าโทรศัพท์ของเธอมันก็ดูปกติดี สัญญาณก็ยังคงเต็ม แต่ทำไมติดต่ออะไรใครไม่ได้เลย ซึ่งบรรยากาศในออฟฟิศตอนนั้นมันก็เริ่มตึงเครียด แล้วก็เริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ และในจังหวะนั้นเอง จู่ๆช่างเต้ที่นอนนิ่งกับพื้น เขาก็เริ่มตัวกระตุกแรงๆ สองสาม ครั้ง ก่อนที่เขาจะลืมตาขึ้นมา หน้าตาของช่างเนี่ยเขามีท่าทางเหมือนกับว่าเขาเพิ่งจะฟื้นจากอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะหายใจเฮือกใหญ่ ซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นครับ คุณโอกับคุณบีก็ตกใจจนตะลึงไปพักหนึ่ง ก่อนที่จะเห็นช่างเต้ค่อยๆฟื้นขึ้นมา แล้วก็ใช้แขนดันตัวเองขึ้นจากพื้น พอเห็นแบบนั้นทั้งคู่เขาก็ดีใจนะ คือพี่เขาน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ จากลักษณะที่เห็นเนี่ย พี่เขาคล้ายกับคนเพิ่งผุดขึ้นมาจากน้ำอะครับ คือหายใจเฮือกใหญ่แล้วก็หายใจรัวๆเลย และไม่นานนัก ช่างเต้ก็หันหน้ามาทางทั้งสองคน แล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้พี่ปกติดีแล้ว เดี๋ยวทำงานต่อเลยแล้วกัน พอพี่เขาพูดจบเขาก็พยายามชันตัวเองขึ้นนะครับเหมือนกับกำลังจะลุกไปทำงานต่อจริงๆ โดยที่คุณโอเองที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับต้องร้องห้ามเอาไว้ก่อนเลยคือยังไม่รู้เลยครับพี่เขากระดูกหงกระดูกหักอะไรหรือเปล่า จู่ๆลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็จะไปซ่อมแอร์ต่อเฉยเลย ซึ่งพอคุณโอร้องห้ามไปแบบนั้นช่างเต้เขาก็ชะงักไปนิดนึงนะแต่ก็เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยจะฟังเท่าไหร่เขาดูเหมือนว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเยอะกับอาการที่เขาเป็นนะครับ คล้ายกับว่าเขาน่าจะหน้ามืดบ่อยแล้วมั้งแล้วเขาก็น่าจะชินไปเอง เขาหันมามองคุณโอกับคุณบีแล้วก็พูดยิ้มยิ้มว่าไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องเรียกรถพยาบาลอะไรหรอกงานที่เหลือเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวเองเดี๋ยวพี่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะกลับบ้านแล้ว ซึ่งพอพูดจบพี่เขาก็ปีนบันไดขึ้นไปทำงานต่อจริงๆนะ โดยที่สุดท้ายแล้วคุณโอกับคุณบีก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยพี่เขาดูอาการน่าจะปกติแล้วก็ให้พี่เขาทำงานไปทั้งสองคนเขาก็เลยเดินกลับมาที่โต๊ะทำงานแล้วก็ทำงานของตัวเองต่อ ในใจตอนนั้นคุณโอเธอบอกผมนะว่าตัวเธอเองก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลยคือคนหมดสติไปแล้วแล้วลุกขึ้นมาทำงานต่อแล้วก็ตกลงมาจากที่สูงค่อนข้างจะสูงพอสมควรด้วย คือไอ้บันไดลิงที่พี่เขาปีนอยู่มันเป็นบันไดสำหรับปีนทำงานฝ้าครับแล้วพี่เขาตกลงมาแบบแรงด้วยนะแล้วก็หมดสติไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะตื่นขึ้นมาทำงานต่อคุณโอในตอนนั้นเธอก็เลยหาคำตอบไม่ได้ว่าสรุปแล้วพี่เขาเจ็บจริงๆหรือเปล่าแล้วเรื่องที่พี่เขาล้มไปเมื่อกี้เนี่ยเขาล้มไปนอนนิ่งแถมไม่มีชีพจรด้วยมันคืออะไรกันแน่ คุณโอเธอสงสัยนะครับก่อนที่เธอจะเหลือบไปมองคุณบีแล้วก็ถามคุณบีเบาๆว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนกันไหมวะ ก่อนที่คุณบีเธอจะพยักหน้าตอบรับ แล้วก็ต่างคนต่างรีบทำงานในใจตอนนั้นเนี่ยคืออยากจะกลับบ้านแล้วครับแต่ด้วยงานที่ยังไม่เสร็จทั้งคู่ก็เลยต้องฝืนอยู่ต่อ หลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปสักพักหนึ่งจนคุณโอเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆจนต้องหันไปมองแอร์ในห้องเพราะว่าบรรยากาศในออฟฟิศตอนนั้นมันเริ่มเย็นขึ้นกว่าปกติมากรู้สึกเหมือนแอร์เย็นจัดจัดแบบจัดจนเกินไปอ่ะทั้งๆที่ปกติแอร์ในออฟฟิศมันก็ไม่เคยเย็นขนาดนี้มาก่อนเลย ซึ่งพอคุณโอเธอมองไปที่เพื่อนตัวเธอเองก็เห็นว่าคุณบีก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันและคุณบีเองเธอก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา ไม่นานนักด้วยความที่แอร์มันเย็นเกินไปใช่ไหมครับคุณโอเองเธอก็หันหน้าไปมองทางช่างเต้ที่ทำงานอยู่ก่อนที่เธอจะตะโกนถามไปว่าพี่ปรับลดแอร์ลงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันหนาวมากๆเลยนะ ซึ่งหลังจากที่คุณโอเธอพูดไปแบบนั้นครับช่างเต้ที่หันหลังทำงานอยู่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเลย ตอนแรกคุณโอเธอก็คิดนะว่าพี่เขาน่าจะไม่ได้ยินหรือเปล่าเธอก็เลยตะโกนถามย้ำไปอีกรอบแล้วก็ใช้เสียงที่มันดังมากกว่าเดิมด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะช่างเต้เขาก็ไม่ตอบอะไรกลับมาเหมือนเดิมเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้ยินเสียงที่คุณโอตะโกนเรียกด้วยซ้ำ และไม่นานนักคุณโอเองก็ได้คำตอบในใจในสิ่งที่เธอกำลังสงสัยอยู่เพราะว่าสายตาของเธอดันเหลือบไปมองเห็นกระจกบานหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่มุมห้อง ก่อนหน้านี้ครับเธอไม่เคยสังเกตเลยว่ากระจกบานนั้นมาสะท้อนมาตรงแอร์ที่ช่างเต้กำลังยืนซ่อมอยู่ ซึ่งพอมองไปครั้งนี้ตัวเธอก็เห็น ว่าในกระจกบานนั้นมันมีแค่แอร์ที่มันสะท้อนออกมา นอกจากแอร์แล้วมันไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย คุณโอเธอรีบหันมามองช่างเต้ที่ยืนทำงานอยู่ตรงหน้าสลับกับหันไปมองกระจกที่อยู่ที่มุมห้องก่อนที่เธอจะพยายามตั้งสติแล้วก็หันไปมองคุณบีแต่ก็ไม่กล้าพูดออกไปตรงๆนะเพราะว่าเธอรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเริ่มแปลกเกินไปแล้ว เธอตัดสินใจหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ข้อความสั้นๆให้คุณบีอ่าน เธอพิมพ์ไปว่าเห็นเงาช่างเต้ในกระจกไหม ซึ่งในตอนที่พิมพ์เนี่ยมือก็เริ่มสั่นนิดๆแล้วนะเพราะว่าตัวเธอเองไม่แน่ใจว่าคุณบีจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่า ก่อนที่คุณบีเธอจะดูตกใจนิดๆแล้วก็หันไปมองกระจกแล้วก็หันกลับมามองหน้าคุณโออีกครั้งหนึ่ง และทันทีที่คุณโอได้เห็นหน้าคุณบีนั่นแหละ ตัวเธอก็รู้ได้ในทันทีว่าเพื่อนก็น่าจะเห็นเหมือนกันเพราะว่าหน้าของคุณบีเธอซีดแบบแทบจะทันทีหน้าซีดเหมือนคนจะเป็นลม ในจังหวะนั้นครับทั้งคู่พยายามทำตัวให้ปกติที่สุดไม่พูดอะไรออกมาหรือแสดงอาการให้ชัดเจนว่าเห็นอะไรแปลกๆโดยที่ในตอนนั้นช่างเต้เขาก็ยังคงยืนอยู่บนบันไดแล้วก็กำลังจดจ่ออยู่การซ่อมแอร์ต่อไปแบบปกติทุกอย่าง คุณโอเธอคิดว่าตอนนี้น่าจะต้องออกจากออฟฟิศให้เร็วที่สุด งานยังไม่ทันจะเสร็จก็ช่างมันตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกัน โดยหลังจากที่คิดได้คุณโอก็พยายามสะกิดคุณบีนะสะกิดกันเบาๆเพื่อที่จะลุกจากโต๊ะแล้วก็เดินออกไปจากออฟฟิศให้เงียบที่สุดแต่หลังจากที่ตัวเธอลุกขึ้นไปได้เพียงแค่ไม่กี่ก้าว จู่ๆเสียงมันก็ดังขึ้นเสียงนั้นมันเป็นเสียงร้องที่ทำให้คุณโอต้องหยุดเดินทันที เพราะว่าเสียงนั้นมันคือเสียงเดียวกันกับที่ได้ยินก่อนหน้านี้มันเป็นเสียงในตอนที่ช่างเต้ล้มลงมาครั้งแรก และครั้งนี้มันก็ดันดังขึ้นมาอีก ในจังหวะที่ได้ยินนั้นนั่นแหละครับคุณโอเองเธอก็หันไปมองทันทีเหมือนกันนะทั้งๆที่ในใจลึกๆเธอก็รู้ว่าไม่ควรจะหันไปมอง ซึ่งมันก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้หรอกครับคุณโอเธอบอกผมว่ามันเหมือนกับว่าเสียงนั้นมันมีบางอย่างดึงดูดให้เธอต้องหันไป และในตอนนั้นเองที่เธอหันหลังกลับไปมองเธอก็เห็นภาพเดิมเป็นภาพที่ช่างเต้ล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันแย่กว่าครั้งแรกเยอะเพราะว่าช่างเต้ที่หงายหลังลงจากบันไดไปตอนนี้เขาล้มลงไปผิดมุมไปหน่อยศีรษะของเขากระแทกพื้นอย่างแรงแล้วก็มีโลหิตสีแดงไหลออกมาจากศีรษะ ภาพที่คุณโอเห็นมันคือภาพของคนที่เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาพอเห็นแบบนั้นเธอก็แทบจะหยุดหายใจเลย มือไม้มันสั่นจนจับโทรศัพท์แทบไม่ไหวก่อนที่เธอจะตัดสินใจบีบมือกำมือคุณบีแน่นๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวครับที่ทำให้เธอสามารถประคองตัวเองได้ ก่อนที่ทั้งสองคนจะค่อยๆเดินออกจากออฟฟิศไปแบบเงียบๆในตอนนั้นทั้งคู่เขาไม่กล้าแม้แต่จะรอลิฟต์ทั้งสองคนเขาเดินลงบันไดไปตั้งแต่ชั้นหกจนกระทั่งพ้นออกมาจากตึกได้ความโล่งใจแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมันก็เกิดขึ้น โดยที่ในวันถัดมาครับหลังจากที่ทั้งคู่เขาแยกย้ายกันกลับบ้านคุณโอเธอบอกผมนะไอ้วันรุ่งขึ้นเนี่ยเธอเริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะว่าร่างกายมันหนักอึ้งไปหมด รู้สึกหนาวแล้วก็เวียนหัว จนท้ายที่สุดไข้ก็ขึ้นสูงเลยจนจำเป็นจะต้องลาป่วยแล้วก็ไปโรงพยาบาล และที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับคือคุณบีเองเธอก็เหมือนกันเธอป่วยเหมือนกันหนาวเวียนหัวเหมือนกันแล้วก็ไข้ขึ้นสูงสามสิบเก้ากว่าเนี่ย โดยที่คุณโอเธอก็มารู้ภายหลังนะครับว่าอาการของเธอเนี่ยมันเป็นอาการที่โบราณเขาเรียกว่าเจอผีจนจับไข้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องที่คุณโอกับคุณบีเจอผีในออฟฟิศมันก็กลายเป็นเรื่องเมาส์กันใหญ่โตเลย จนกระทั่งคุณโอเองเธอได้รู้เรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเธอเห็นโดยเรื่องนี้เนี่ยหัวหน้าเธอเล่าให้ฟังอีกทีนะว่าเรื่องมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่คุณโอกับคุณบีจะเข้ามาทำงานด้วยซ้ำ และมันก็แน่นอนครับช่างเต้ที่คุณโอเห็นก็เป็นช่างแอร์ที่รับจ็อบซ่อมแอร์ให้กับทางออฟฟิศของคุณโอเป็นประจำอยู่แล้วเวลาแอร์มีปัญหาทางออฟฟิศก็จะเรียกช่างเต้มาดูตลอด ซึ่งตัวช่างเองเขาก็เป็นคนขยันมากๆนะเขาเปิดร้านแอร์ของตัวเองแล้วก็จะทำงานในช่วงกลางวันเวลาที่บริษัทเรียกให้มาดูแอร์เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าไอการที่บริษัทมันเป็นออฟฟิศใหญ่ใช่ไหมอยู่บนตึกใหญ่ด้วยแล้วก็ในออฟฟิศช่วงกลางวันเนี่ยมันจะมีคนมาทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วการมารับจ็อบของช่างเต้ในออฟฟิศของคุณโอเนี่ยช่างเขาก็เลยจำเป็นจะต้องมาทำงานช่วงตอนดึกแทนตอนที่พนักงานในออฟฟิศกลับกันหมดแล้วครับ ซึ่งพี่ที่ออฟฟิศคุณโอเขายังเคยบอกช่างเต้เลยนะว่าทำไมช่างเต้ไม่ส่งลูกน้องมาทำล่ะทำไมช่างต้องมาทำเองทุกครั้ง โดยคำตอบของช่างเต้เขาก็คือเขาอยากทำงานด้วยตัวเองมากกว่าครับและมันก็เป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้วแล้วก็เป็นตลอดไปด้วย เหมือนกับว่าเขาเป็นคนจริงจังกับงานนั่นแหละแล้วก็จะลงมือทำงานเองตลอดเขาจะไม่ปล่อยงานของเขาให้ลูกน้องทำคนเดียว หนึ่งเลยก็น่าจะไม่ไว้ใจสองเลยก็คือเขาอาจจะทำงานเป็นหลักแล้วก็มีลูกน้องเป็นลูกมือแค่นั้นเอง แต่แล้ววันหนึ่งการทำงานของช่างเต้มันก็เกิดปัญหาเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ ช่างเต้เขาน่าจะเกิดอาการหน้ามืดแล้วก็พลัดตกลงมาจากบันไดที่เขาปีนขึ้นไปซ่อมแอร์นั่นแหละ และการตกลงมาของเขามันก็เป็นการหงายหลังอย่างแรงแล้วก็เป็นส่วนหัวของตัวช่างเองด้วยที่ได้รับบาดเจ็บหนักที่สุด และวันที่เกิดเรื่องนะกว่าคนจะมาเจอช่างเต้ในจุดเกิดเหตุเนี่ยเวลามันก็ผ่านไปเป็นสิบนาทีแล้ว เหมือนกับว่าตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุแล้วก็กว่าจะมีคนมาเจอช่างเขาก็จากไปแล้วครับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้ที่ผมเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่หัวหน้าคุณโอบอกว่ามันผ่านมาหลายปีมากๆแล้วนะแล้วก็ไม่มีใครคิดถึงเรื่องนี้อีกแล้วด้วย มันเป็นเรื่องที่เก่ามากๆแล้ว พนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าทำงานในช่วงช่วงนั้นเขาก็ล้มหายตายจากลาออกกันไปเกือบหมดแล้วมีแต่หัวหน้านั่นแหละครับ ซึ่งหัวหน้าในสมัยก่อนก็ยังเป็นเพียงแค่พนักงานธรรมดานะ โดยที่หลังจากเหตุการณ์ช่างเต้แล้วพอเวลาผ่านไป หัวหน้าจากพนักงานธรรมดาเขาก็เลื่อนขั้นมาเป็นหัวหน้าของคุณโอเนี่ยแหละครับ แล้วหลังจากนั้นหัวหน้าเขาก็รับคุณโอแล้วก็คุณบีเข้ามาทำงาน โดยที่หลายๆคนในออฟฟิศก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ รวมถึงคุณโอกับคุณบีด้วย และหัวหน้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนก่อนหน้านี้ที่มาทำงานที่ออฟฟิศไม่มีใครเคยเจอช่างเต้มาก่อนเลย มีเพียงแค่คุณโอกับคุณบีเท่านั้นแหละครับที่มารู้เรื่องราวนี้ ทั้งๆที่ก็ไม่มีใครเคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ไม่มีคนในออฟฟิศเล่าเรื่องนี้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา จนกระทั่งคุณโอกับคุณบีมาเจอเหตุการณ์นี้พร้อมๆกัน แล้วก็มาเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยแหละ เรื่องนี้ถ้าให้ผมเดานะฮะคุณผู้ฟัง ผมคิดว่าการที่ช่างเต้เขามาปรากฏตัวเนี่ย มันอาจจะได้รอบของเขาแล้วหรือเปล่า คือใกล้วันจากไปของเขาแล้วหรือเปล่า หรือไม่ก็อยู่ในช่วงวันจากไปของเขา ในครั้งที่เขามาทำงานที่นี่แล้วก็เสียชีวิตอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวกัน แต่ว่าปีก่อนหน้า อาจจะเป็นวันนี้วันนี้ของปีที่เกิดเรื่องอะไรแบบนั้นครับ มันประจวบเหมาะกับว่าในช่วงวันนั้นเนี่ย คุณโอกับคุณบีทำ โอ ที พอดีไง และถ้าถามนะว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่มีใครเคยเจอ ไม่มีใครเคยเห็น คุณโอเขาบอกผมนะ ว่าก่อนหน้านี้มันก็ไม่มีใครทำ โอ ที ดึกดื่นเท่าเธอมาก่อนเลยครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลไงว่าทำไมเธอถึงเจอ ในทุกๆปีช่างเต้อาจจะมาซ่อมแอร์เวลาเดิมตามวันที่เขาจากไปหรือเปล่า แต่ว่าในช่วงเวลานั้นมันดันไม่มีคนอยู่ในออฟฟิศก็เลยไม่มีใครเห็น ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะ โชคดีเกินไปนะคุณผู้ฟัง คุณโอเธอบอกผมนะว่าโปรเจกต์เนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆหรอกครับ โปรเจกต์ใหญ่ที่จะต้องมานั่งทำ โอ ที แบบนี้ ตั้งแต่เธอทำงานที่บริษัทแห่งนี้มาก็เพิ่งจะมีแค่ครั้งเดียวเอง เธอก็เลยคิดว่าเออเธอน่าจะโชคดี แล้วก็โชคดีเกินไปหน่อย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณโอและคุณบี ตัวคุณเองคิดว่ามันจริงหรือเปล่า ว่าการปรากฏตัวของวิญญาณช่างเต้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะไอ้ช่วงเวลาที่คุณโอทำ โอ ที มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คุณเต้เคยจากไปหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ